พอน้ำที่เป็นของเหลวเนี่ย พอถึงความร้อนถึงจุดจุดหนึ่งก็คือร้อยองศา น้ำที่ถึงร้อยองศาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายจากของเหลวกลายเป็นไอ พอกลายเป็นไอปุ๊บมันก็จะเกิดแรงดันในระบบปิด การระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยเป็นระบบปิด ถ้าข้างในจากของเหลวน้ำที่เป็นของเหลวกลายเป็นไอเนี่ยจะเกิดแรงดันมหาศาล ก็จะทำให้มันดันออกทางนู้นทางนี้ ส่วนมากจะท่อยางแตกก่อนครับใช้เองซ่อมเองกับ Ton Like to do นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการระบายความร้อนด้วยน้ำใน เครื่องยนต์นะครับ จะพูดให้กับหลานชายที่เรียนช่างยนต์ฟังนะครับ ก็เป็นความรู้พื้นๆที่ ได้ทำความเข้าใจเองนะครับ ก็มาบอกกล่าวให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองฟังไปด้วยกันนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มต้นเรื่อง เรื่องของหม้อน้ำ เรื่องเอ่อระบายความร้อนด้วยน้ำ ทำไมรถถึงต้องมีหม้อน้ำ และทำไมรถถึงต้องมีวาล์วน้ำ เท้าความเดิมจากสมัยก่อนรถที่ มีเสื้อสูบที่ แปดสิบซีซี หนึ่งร้อยซีซี อย่างเช่นมอไซค์สมัยก่อนเนี่ย มันจะไม่ใช้น้ำระบายความร้อนใช่ไหม มันจะใช้ซิงค์เป็นอลูมิเนียม ซึ่งมันระบายได้ทันอยู่แล้ว ไม่ถึงกับ ร้อนจนถึงกับลูก หรือโลหะที่เป็นเสื้อสูบ ถึงขั้นละลาย มันก็สามารถระบายได้ แต่พอผ่านวันเวลาผ่านไปเนี่ย การพัฒนามันเริ่มเริ่มเพิ่มขึ้น มันก็อยากจะให้รถแรงขึ้น นะเพื่อรถแรงขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ต้องเพิ่มน้ำมัน เพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไปในห้องเผาไหม้ เพิ่มอาจจะเพิ่มปริมาณลูกสูบ แต่จำกัดด้วยเครื่องที่ ขนาด เล็กไม่ใหญ่นัก แต่อาศัยเชื้อเพลิงที่เข้าไปที่เยอะเยอะ ที่เข้าไปเยอะเยอะมาก มันก็ทำให้การระบายความร้อนด้วยซิงค์เนี่ยซิงค์อลูมิเนียมเนี่ยมันไม่สามารถจะระบายได้ทัน เขาถึงมีการเลือกใช้น้ำมาระบายความร้อนแทน ซึ่งน้ำที่ระบายความร้อนเนี่ย มันก็จะวน อย่างอธิบายถ่ายเห็นไหมอธิบายง่ายๆนะ น้ำที่ระบายความร้อนด้วยด้วยน้ำเนี่ย เครื่องที่ระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ย มันก็จะวนอยู่ในเสื้อสูบ ปั๊มปั๊มน้ำวนขึ้นเสื้ออยู่วนอยู่ในเนี้ย แล้วทำไมเขาถึงมีวาล์วน้ำทำไมถึงมีหม้อน้ำ เพราะว่าการระบายความร้อนเนี่ย น้ำที่ระบายความร้อนมันดูดซึมความร้อนใช่ไหม น้ำมันเป็นของเหลว พอน้ำที่เป็นของเหลวเนี่ย พอถึงความร้อนถึงจุดจุดหนึ่งก็คือร้อยองศา น้ำที่ถึงร้อยองศาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายจากของเหลวกลายเป็นไอ พอกลายเป็นไอปุ๊บ มันก็เกิดแรงดันในระบบปิด การระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยเป็นระบบปิด ถ้าข้างในจากของเหลวน้ำที่เป็นของเหลวกลายเป็นไอเนี่ยจะเกิดแรงดันมหาศาล ก็จะทำให้มันดันออกทางนู้นทางนี้ ส่วนมากจะท่อยางแตกก่อน น้ำก็จะแตกก่อนก็ทำให้เครื่อง overheat เพราะว่าความร้อนที่มันที่เราเพิ่มเพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไปในลูกสูบเนี่ย มันความน้ำที่ระบายเนี่ยมันก็ระบายได้ได้แค่นั้น เขาถึงได้ต้องมีหม้อน้ำไว้เพื่อเพื่ออะไร มีหม้อน้ำแล้วก็วาล์วน้ำไว้เพื่อที่ว่า วาล์วน้ำเนี่ยส่วนมากจะมีอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า องศา ทำไมถึงมีแค่นั้น เพราะว่า น้ำที่มีความร้อนที่ แปดสิบห้า องศาเนี่ยมันเริ่มแล้วจะกลายสภาพจากของเหลว เริ่มจะกลายเป็นไอแล้ว คือเขากันไว้ไม่ให้เกินกว่านั้น คือน้ำที่ร้อน แปดสิบห้า องศาปุ๊บเนี่ย ที่อยู่ในเครื่องนะ ที่ระบายอยู่ในเครื่องเนี่ย มันก็ถูกดันมาตรงท่อนี้ ถ่ายมาท่อบน เราจะรู้สึกได้เวลาจับท่อบนมันจะร้อน พอน้ำที่อยู่ในระบบปิดของเสื้อสูบที่มันวนอยู่เนี่ยระบายความร้อนเนี่ย มัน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 ดันมามาเก็บอยู่ในหม้อน้ำ แล้วหม้อน้ำเนี่ยก็เข้าท่อล่าง ท่อล่างซึ่งจับแล้วมันจะเย็น เพราะว่ามันถูกระบายด้วยลม มันก็จะไปจ่อจ่อเข้าเครื่อง โดยที่มีวาล์วน้ำกั้นอยู่ วาล์วน้ำกั้นอยู่ปุ๊บ พอน้ำมันเกิดถึงอุณหภูมิที่ แปดสิบห้า องศา วาล์วน้ำก็จะเปิด พอวาล์วน้ำน้ำเปิดปุ๊บเนี่ย น้ำที่อยู่ในระบบในเครื่องเนี่ย ที่ร้อนกว่าเนี่ยมันก็จะดันดันน้ำที่เย็นกว่าเนี่ยที่อยู่ในหม้อน้ำเนี่ย เข้าไปแทนที่ น้ำที่เย็นกว่าอยู่ในหม้อน้ำเนี่ยเข้าไปแทนที่ในเครื่อง น้ำที่อยู่ในเครื่องที่ร้อนกว่าเกิน แปดสิบห้า องศาก็จะถูกดันมาที่หม้อน้ำ พอดันมาที่หม้อน้ำปุ๊บน้ำในเครื่องต่ำกว่า แปดสิบห้า องศาวาล์วก็จะปิด พอวาล์วก็จะปิดปุ๊บน้ำที่ร้อนก็จะอยู่ในหม้อน้ำแล้ว น้ำที่เย็นก็จะเข้ามาในเครื่องแล้วใช่ไหม แล้วก็หม้อน้ำนี้ก็ลมเข้าระบายความร้อน ที่มันเกิน แปดสิบห้า องศาให้มันเย็นลงเย็นลง น้ำในเครื่อง ก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นพอถึงแปดสิบห้าก็จะวนอย่างเงี้ยแปดสิบห้าปุ๊บมันก็จะดันเข้ามาแทน นี่แหละเขาถึงถึงเรียกว่าต้องมีวาล์วน้ำ เดี๋ยวมีคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งรถลุงอ่ะ ถอดวาล์วน้ำออกเพราะว่าวาล์วน้ำมันตาย ซึ่งถอดวาล์วน้ำออก บอกได้เลยว่าถอดวาล์วน้ำออกทำให้เครื่องรถไม่ร้อน เย็นขึ้นจริง เพราะว่าขี่ลองขี่เร็วอยู่แล้วพอขี่ด้วยความเร็วเนี่ยระยะร้อยร้อยกิโลเนี่ย ขี่ด้วยความเร็วร้อยกิโลเมตรเนี่ย เกความร้อนเนี่ยขึ้นไม่ถึงครึ่งขึ้นไม่แค่สองสามขีด ซึ่ง ก็ ให้ผู้ชมนะครับ ไป ลองพิจารณาเองว่า จะใช้อย่างไหนดีจะถอดหรือจะใส่ ถ้าถอดก็คืออุณหภูมิของเครื่องยนต์ น้ำที่ระบายในเครื่องอ่ะ มันยังไงมันมันเย็นอยู่แล้วมันไม่ร้อนแน่และคุณขี่เครื่องขี่รถ ในขณะเครื่องเย็นอ่ะเขาถึงบอกว่าเวลาสตาร์ทเครื่องรถขี่ออกไปเนี่ยห้ามเหยียบห้ามบิดห้ามห้ามซัดเพราะอะไรเครื่องยังเย็นอยู่ ทำไมเขาต้องอุ่นให้เครื่องร้อนเพราะว่าการที่เครื่องมันร้อนเนี่ยรถน่ะมันจะวิ่งได้ดีก็ต่อเมื่อ มันใช้พลังงานความร้อน เพราะว่าลูกสูบพอความร้อนถึงจุดจุดนึงเนี่ยเสื้อสูบที่เป็นเหล็กมันจะขยายตัว และมันก็จะทำให้รถอะลื่นแล้วก็มี แล้วก็วิ่งดีวิ่งขึ้นแต่ขณะที่เครื่องเย็นเนี่ย โลหะมันก็จะรัดตัวใช่ไหมแล้วเราไปเหยียบอะไรการสึกหรอมันก็จะเยอะ มันก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราไปเหยียบ เขาถึงได้บอกไงว่าห้ามเหยียบเครื่องเย็น สตาร์ทเครื่องใหม่ๆห้ามซัดห้ามอะไรเงี้ย และคนที่บอกว่าถอดมาเป็นสิบปีสิบปี ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ให้พิจารณาเอา ก็คือมาอธิบายให้ฟังเฉยๆว่า หลักการและการใส่ วาล์วน้ำหรือไม่ใส่วาล์วน้ำมันมีผลอย่างไรก็อย่างที่บอกแหละครับ เอ่อ รถ ที่วิ่ง คนที่ซัดบ่อยๆเหยียบบ่อยๆอ่ะ ถ้าถอดวาล์วน้ำอ่ะ แล้วคุณก็พิจารณาเอาเองเองแล้วกันว่าการที่คุณเหยียบตีนหนักๆในขณะที่เครื่องเย็นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเครื่องคุณอย่างไร แน่นอน รถคุณวิ่งได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ การสึกหรอก็จะเร็วขึ้น ส่วนคนที่ เหยียบไม่เกินแปดสิบถอดไปเถอะยังไงรถคุณครับใช้ใช้ยันตายก็ยังไม่สึกหรอยังไม่ยังไม่ส่งผล แต่ถ้าคนตีนหนักและคน ตีนผีอย่างพวกเราเนี่ยก็ไปพิจารณาเอา แล้วก็เลิกเถียงได้แล้วนะเรื่องวาล์วน้ำถอดหรือถอดดีกว่าหรือใส่ดีกว่า เขามีมาให้มันก็ดีอยู่แล้วเพื่อ เพิ่มเพื่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่มันทำงานได้ดีเต็มประสิทธิภาพ ความวิ่ง คือรถยนต์คุณเซ็ตมาให้ไมล์สองร้อยยี่สิบ คุณจะวิ่งได้เต็มที่ได้สองร้อยยี่สิบโดยที่วิ่งอยู่ได้นานหลายๆปี โดยไม่สึกหรอเขาก็ต้องมีวาล์วน้ำมาเขาคำนวณมาแล้ว ก็อย่างที่บอก วาล์วน้ำ มีมีมาเพื่ออะไร เพราะว่า อย่างที่ น้ำเครื่องคุณฮีทแล้วก็บอกว่า เกจความร้อนขึ้นเนี่ยมันสาเหตุแรกเลยนะที่คิดว่าจะเป็นก็คือวาล์วน้ำตาย เพราะว่าน้ำวาล์วน้ำตายเนี่ย ระบบระบายความร้อนในเครื่องเนี่ยมันจะวนอยู่มัน มันมันจะไม่ถูกเปิดด้วยวาล์วน้ำที่จะเอาน้ำที่เย็นในหม้อน้ำไปแทนที่เพราะว่าวาล์วน้ำมันตาย เครื่องคุณก็จะร้อนอยู่อย่างนั้นเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีน้ำที่อุณหภูมิเย็นกว่าเข้าไปแทนที่ เพราะว่าวาล์วน้ำตายเช็คอันดับแรกเลยคือวาล์วน้ำ และแน่นอนที่สุด ในเมื่อ มันไม่มีการ แลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ย น้ำที่วนอยู่ในเครื่องมันเกินแปดสิบห้าองศา เก้าสิบองศาถึงร้อยองศาเมื่อไหร่นะบรรลัยแน่นอนยังไงก็ น้ำที่กลายเป็นไอแรงดันมหาศาลนะครับบอยเลอร์ที่เป็นเหล็ก ยังบีบรัด ให้บุบให้บุบได้เพราะแรงดันของไอน้ำ นับภาษาอะไรกับ ท่อยางเล็กๆนะครับยังไงท่อยางคุณก็แตก หรือไม่ก็ส่งผลไปทบไปถึงปะเก็นในเครื่องอะไรประมาณนี้ ที่มันฮีทขึ้นแล้วก็น้ำหาย ก็เป็น อาการแรกเลยก็คือน่าจะเป็นวาล์วน้ำตาย นะครับ ก็ลองถ้าใครที่เป็นปัญหานี้ก็ลองถอดวาล์วน้ำแล้วก็ขี่ดูนะครับก็อาจจะหายอาจจะดีขึ้น ก็ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ศึกษาเอง ทำความเข้าใจเอง แล้วก็ ประติดประต่อเรื่องราวแล้วก็ ทำความเข้าใจกับมันนะครับแล้วเรื่องวาล์วน้ำนี่ ก็เลิกถกเถียงกันได้แล้วนะครับ ว่าถอดดีหรือใส่ดีนะครับ ก็สำหรับผมแล้ว ตีนหนักเหยียบบ่อย ก็ใส่ดีกว่านะครับ ใส่ดีกว่าดีกว่า เพราะว่าดีกว่าถอดพอถอดขี่เร็วแล้วเครื่องเย็นเจี๊ยบเลย ส่งผลกระทบแน่นอน เครื่องคุณสึกหรอเร็วขึ้นแน่นอน นะครับ ก็ มีประมาณนี้ ที่จะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวจะ แนบคลิปที่ ขี่ด้วยความเร็ว ร้อยร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยระยะทาง ประมาณห้าสิบกิโลนะครับ ขี่มาในในขณะที่วิ่งเร็วเนี่ยเกจความร้อนตกรูปเลยไม่ถึงครึ่ง ตกมาเหลือประมาณสองขีด ก็เนี่ยแหละบอกได้เลยครับว่าถอดวาล์วน้ำเครื่องเย็นขึ้นแน่นอนทำให้เครื่องคุณไม่ร้อนแน่นอน ฟันธงครับแต่ ก็ไปพิจารณาเอาแล้วกันว่าคุณวิ่งในขณะที่เครื่องไม่ร้อน กับคุณวิ่งในขณะที่เครื่องคุณร้อนในในสภาวะที่คงที่ โดยทำงานในกลไกของมันดีกว่าหรือถอดวาล์วน้ำดีกว่า พิจารณาเอาครับ ไม่บังคับกันนะครับ ก็ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจถึงจุดนี้ ผมก็มสามนะครับไม่ได้จบช่างไม่อะไร ก็ทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ เราก็จะดูแลมันได้ดีที่สุดนะครับ พอดีหลานเขาเรียนช่างยนต์ ก็เลยอธิบายให้ฟังคร่าวๆ ไม่รู้เข้าใจเปล่า เหนื่อย ไปแล้ว บ๊ายบาย